ไปเทงางหยัดหมอน
สวัสดีจ้า มาเบิ่งวิธีการยัดหมอนเนาะจ้าเนาะนี่ผู้เพิ่นยัด ยัดหมอนวิถีบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ ยัดไว้หมุนเจ้าของ
ไปเมือนอนต่อไป แม่ดังเป็นซอเป็นซอมาหาร่างหาต่อไป
อันนี้ก็มังนุ่นเนาะ เอาไปตากแดดซะก่อนเอาในมันออกเฮาก็ตีในมันออกเจ้าบ่หั่นไปจังซี่เนาะลมจังบ่พัดซื้อเจ้าของ
มึงสิไปนำเขาได้มึงเป็นเด็กน้อยเขาก็ขาหัวมึงกินตัว ไอ้พวกเขายุกโศกมึงลงเงินแค่มาเข้ากินวางบอก
ไปเด้อไปนำเขาเด้อ
เข้าสิไปน้องสา
ตกน้ำตาย
เออ เข้าไปน้องสา
ยาก ไปเอา
ใครอยู่ยามนี้น้ำก็บ่หลายปานใด ก็หักสิตกอยู่
มันสิตกมันสิตก
แล้วล่ะ ได้สามหน่วยแล้ว
ยัดเขาเรียกแล้ว12หน่วย
เออ แม่นอยู่คันเฮาอันนั้นเนาะ เจ้าบ่หั่นล่างสลมเนาะ
โอ้เด่นมันบางในเจ้า ต้องตีออก ตี
แม่นอยู่
มันสิเข้าปักหัว
อันหมอนเฮายัดมังนุ่นผัดยามเฮาหมุนผัดนิ่มแท้เดะเนาะ
นิ่ม เพราะว่าได้ยัดแก้นนี่มันหมุนเนี่ย
เออ แม่นอยู่ค่ะ มันแก่นเจ็บเอ็นคอตัว
เจ็บเอ็นคอ อันนี้แม่เฒ่าตีอันหมอนอันอุ้มบุ้มเพิ่นบอก
เออ หมอนใส่โกนเพิ่นนั่น
มีแต่ข่อยสิมาปาดยัดใหม่
แม่นอยู่
เฮาเฮ็ดแก่นโพด เออ เอาไว้เฒ่าแม่นอยู่
เออ มันเป็นหมอนเฒ่า อันนี้เพิ่นเอิ้นหมอนขิดเนาะ หมอนขิดน้อย
คันดูก็เฮ็ดเอาก็แม่นอยู่
แม่นอยู่ คือบ่ลองเฮ็ดลองเบิ่ง
บ่ได้ลองง่ายละปะดอก
อันเฮาเฮ็ดเสื้อผืน 18บ่ได้บ่
ได้
เนาะ ก็สิเฮ็ดอยู่ดอกว่า ข้อยหาเฮ็ดบ่เป็น
เขียนไว้หั่น ข้อยว่าสิไปให้เจ้าจ้าง เจ้าเก็บเขาจงเต็งเห็นบ่
เออ พ่อใหญ่ใจมาก่อน เฮามีผู้เก็บซอย
นี่ล่ะ ง้างเอา ง้างเอา แล้วเฮาก็หยิบเอา
แม่นอยู่
มีจักรเฮายังเฮ็ดได้ไว
ข้อยก็หยิบหมอนบ่เป็น
เฮ็ดทง
เออ เฮ็ดหมอนขิดน้อยนี่เนาะ บ่ต้องเฮ็ดใส่โกนเนาะ
เฮาก็ได้หน่วยใหญ่กว่านี้ เพิ่มเฮามันด่างใหญ่แม่นบ่ล่ะ สิได้หน่วย ก็งามเขาหมอนเฮ็ด
ทำเอง ทำเอง ผลิตเอง ทำเองเนาะจ้ะ มายัดเองเลย เฮ็ดใส่เนาะ
ตกทั้งหมาทั้งคนนะ
บ่เอาอันพะแยงมาปลูก <laughs> ปลิวไปหมดแล้ว ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย เฮ้ย
นานแล้ว
ครึ่งต่อครึ่ง
นานเบิด
นานแล้ว อ่ะ ให้ลมเอาไปนำ
ไปนำ
มาลงน้ำแล้วเลย เห็นหนูเนี่ย
นอนเลยได้คนเฒ่า เต็มบ้าน แม่พลอย แม่พลอย ผู้แม่เพิ่น
ลูกโตติ
เอาคอมปนลงเอาออกไว้เลย
แต่ว่าลมก็แฮงๆ คือว่าน่ะ หนาวนะ ข้อยก็หาก็ได้อัน ก็ขอเสียได้สี่ขอ ขอที่ห้าได้ครึ่งหนึ่ง แม่ใหญ่จันไปสวนไปเก็บมะกอก ได้ผู้ละสามสี่หน่วย หลายอยู่ มันเขาเจ้าเก็บหมด
แม่โพเยอะกว่าผู้หลายเลย ห้างที่ไหน
มันจะห้าง มันห้างเฮ็ดหยัง มันห้าง มันห้าง
ห้างเฮ็ดหยัง
ห้างตัว
อันนี้กะมังนุ่นเนาะจ้า เพิ่นเอาออกมาตากแดด ตากแดดให้มันแห้ง จั่งตีในมันออก หลายปลูก นี่ดิ อันนี้คือหมากนุ่น หมากนุ่นหรือว่าหมากงิ้วเนาะจ้ะเนาะ หมากนุ่น หมากงิ้ว เอาส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า